สวัสดีครับและนี่ก็คือวันที่2ของเราแล้วนะครับที่อยู่ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด kawaguchiko นะครับแต่ว่าวันนี้เราก็จะเดินทางไปที่โตเกียวนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปโตเกียวเนี่ยเราก็จะแวะทานข้าวที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็ ก็จะเริ่มเดินทางแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในโตเกียวมีอะไรน่าสนใจบ้าง รถเข้ามาได้ยังไงเนี่ยดูคันใหญ่มาก แต่เข้ามาได้นะครับถนนซอยเล็กนิดเดียวความสามารถของเขาเนี่ยสุดยอดจริง
อันนี้ถ้าเกิดดูคือสีข้างถลอกแล้วนะคะ คิดว่าไป
เข้ามาได้ด้วยเหรอพี่ <laughs> สุดยอด สุดยอดสุบาราชิ
นิดเดียวมากเลย
สุบาราชิ
รถลอยอะไรทำไมอะคะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
และตรงนี้นะครับก็คือเลค kawaguchiko นั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็เดี๋ยวเราจะหาร้านอาหารกินกันนะครับแต่ตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยมากเลยนะทุกคน ก็ตรงนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับนี่จะเห็นว่าแบบต้นไม้เนี่ยใบไม้ก็จะเป็นแบบ สีแดงเปลี่ยนสีเขียวเป็นสีแดงแล้วนะ อากาศก็ประมาณ9องศา อากาศดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินหาร้านอาหารทานกันนะครับทุกคน ก็สังเกตว่าที่นี่ก็ใส่แมสกันทุกคนนะครับแต่ว่าที่ผมถอดแมสก็คือตอนนี้บริเวณนี้ยังไม่มีคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินข้ามถนนกัน นี่ทางม้าลาย เดินข้ามมา อากาศดีโคตร แล้วเราก็ถึงร้านอาหารที่ คิดว่าจะต้องฝากท้องไว้สำหรับวันนี้นะครับ ชื่อร้านว่า Restaurant Lakeside นะครับ เมนูร้านนี้นะครับก็ นี่นะครับมีทั้งเป็นอุด้งราเมง เป็นสเต็กนะครับสปาเกตตี้ก็มี ราคาก็ไม่แพงนะครับมี1,000 เยน700 เยนมั้ง เวลาสั่งก็นี่นะครับกดเมนูเลยนะครับเหมือนร้านซูชิบ้านเรานะครับแล้วก็มีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับ นี่ เราก็ถ่าย น้องๆทองนัด นี่แก๊งนัดทองนี่หว่า
ยังมีนัดนะครับ
สั่งอะไรกันบ้างครับเนี่ย
แกงกะหรี่ครับ
แกงกะหรี่เอาที่ไทยก็มีนัด อ๋อ original มาลอง original เนาะ
ใครสั่งกาแฟหรือเปล่าคะ
เมนูนี้นะครับ cutlet curry rice 1,350 เยน ก็ตกประมาณ300 บาท
อร่อยเวอร์
อร่อยเวอร์นะครับนี่มี
อร่อยมาก
ผมมี confirm มาแล้วว่าอร่อยเวอร์ ดูจากกลิ่นเนี่ยโอ้โหกลิ่นแบบกลิ่นรุนแรงมากกลิ่นเครื่องเขาแบบถึงอ่ะ กลิ่นแกงกะหรี่ถึงมากนะทุกคน ร้านนี้ก็คือตั้งอยู่ตรงเลค kawaguchiko เลยเนาะ อันนี้เป็นเมนูข้าวทงคัตสึนะครับทุกคนราดด้วยซอส อะไรสักอย่างไม่รู้แต่แบบ ก็ รสชาติน่ากินมากนะ ดูหน้าตาของเขาคือเป็น original ของญี่ปุ่นเลยเนาะ และเมนูที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น แซนด์วิชหมูทอดทงคัตสึนะทุกคน นี่ดูสีสัน ขออนุญาตทานก่อนนะครับ วันนี้ค่าเสียหายนะครับ 33,495 เยน
505円のお返しですね。どうもありがとうございます。
อาริ
โอเค
ไหน
ลองหนูจะท้าพี่เฟียสให้ลองไปล้างมือนั้น
นายมุกล้างให้ดูหน่อย
โอ้ยไม่ได้แล้วพี่เฟียสหนูล้างไปแล้วรอบนึงหนูเลยมาท้าพี่เฟียสเนี่ย
ก็กำลังจะขึ้นไปที่ ชั้นที่เท่าไหร่นะพี่
ชั้น 5ครับ
ชั้น 5 ของภูเขาไฟฟูจิ
เขาเรียกว่าถนนฟูจิซูบารุไลน์
อ๋อ
ชื่อถนนนะครับ
ครับ
ครับ
ค่าจะเสียค่าเข้า
ค่า รถไมโครบัสน่าจะประมาณ3,460 เยนครับ
ครับ 3,460 เยนนะครับ
ครับผมน่าจะประมาณนั้นครับ
ทางเข้าก็เหมือนสวนสัตว์
ซ้าย
เหมือนอะไรนะทางเข้าเขาใหญ่บ้านเรา
ซาฟารีเวิลด์ค่ะ
เออซาฟารีเวิลด์
ซาฟารีเวิลด์ค่ะ
ครับผม
หรือไม่ก็
ลองร่วมนะครับ
ชลบุรีไอ้สวนสัตว์เขาเปิดชลบุรี เออใช่เขาเขียว สวัสดีค่ะ ลูกเรือทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรีค่ะ ก็วันนี้นำคนมาจำนวนรวมกัน 14 คนค่ะ วันนี้เราจะมาดูแพนด้ากันที่เขาเขียวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย เจอ มองซ้ายเหรอเออตอนนี้ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายแล้ว ทิ้งถูกมันคืออะไรนะเหมือนว่าเป็นยอดฟูจิจริง มึงตอนนี้กูหนาวมาก
ก็ไม่
ควันควันอุ้ยก้อนเมฆเจ๊ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆแบบลอยผ่านแบบเห็นๆเลยอ่ะ
เออก้อนเมฆลอยผ่านเห็นเห็นเลยอ่ะ
อ๋อเนี่ยนี่ไงขยะจับเมฆปู
ไม่ใช่ไฟไหม้ใช่ปะ
ไม่
เอ๊ะหมอกหรือควัน หมอกช่างเยือกงามและเยือกเย็น
นี่ก็น่าจะไม่เห็นเหมือนกันนะ
ใช่
มองด้านขวาแล้วปูนขนลุก ไม่เห็นอะไรเลย
อยู่แล้วอ่ะ
เนี่ยเขาจะมาถ่ายกันตรงนี้เยอะนะครับ
อุ้ย
เดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้กันใช่เดี๋ยวขากลับ
อุ้ยอุโมงค์สวยมาก
อุโมงค์ต้องมาแล้วแต่ต้องเข้า
แต่เสียดายอยู่อย่างคือว่าเมฆมันมองบังหมดเลย
อืม
ก็ easy ค่ะ
หนาวปะ
โอ้ย
กี่องศากี่องศา
6ประมาณ6องศาพี่เพียรหนูว่าหนาวหนาวมากดีที่ไม่มีลมถ้ามีลมแล้วกูตายอยู่บนรถแน่
นี่อยากถ่ายรูปกันเนี่ย อุ้ยได้อยู่ไม่ได้หนาวขนาดนั้น
ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้คือชั้น 5 ของฟูจินะทุกคน
ถ่ายรูปให้เซฟแบบ
อุ้ยแมส
เอาเลยเอาเลยโพสหนึ่งเปลี่ยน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 
ดูทุกคนดูนะฟันชั้น 5 ของฟูจิ เป็นไง แต่ข้างบนเขาก็จะมีห้างสรรพสินค้าด้วยนะ แล้วก็จะมีแบบหิมะประปรายนี่ขึ้นมาถ่ายรูปกันสวยๆได้ มีขึ้นมาเขาก็จะให้คูปองสามารถเอาไปแลกเป็นของขวัญได้นะนี่ให้มา ดูตัวนี้มันจุบุมากเลย ตัวนี้จุบุมากเลยอะ ตอนนี้นะครับเรากำลังหามุมถ่ายรูปอยู่นะครับ ข้างบนก็จะมีม้าด้วยนะ ก็ม้าเนี่ยขี่ก็จะเสียประมาณ1,000 เยนนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปบนเนินหามุมถ่ายสวยๆ สวยๆนี่ทุกคนเห็นม้าไหม เห็นม้าไหมทุกคน1,000 เยน มีม้าข้างบนด้วย ม้าหิมะ ก็เนี่ยนะครับชั้น 5 ของฟูจิมีหิมะเลยนะ ประปรายก็ขึ้นมาถ่ายรูปกันได้นะทุกคน แต่จะบอกเลยว่าหนาวมาก บรรยากาศอุณหภูมิข้างล่างกับข้างบนนี่แบบคนละเรื่องเลยนะ ข้างล่างมันประมาณ 12 องศา ขึ้นมาเนี่ย เมื่อกี้จับเหลือ 1 องศาเองนะ คือแบบคนละเรื่องเลย แล้วก็แบบข้างบนเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าเราขึ้นมาถึงชั้น 5 คนไม่เยอะ แต่แบบชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 เนี่ยยังจะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะอยู่ ชั้น 5 เนี่ยขึ้นมาใช้ระยะเวลาประมาณ 40 นาทีในการขึ้นจากชั้น 1 ขึ้นมาชั้น 5 เรามาทางรถบัส รถบัสขึ้นมาจอดได้เลยนะ ชั้น 5 โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆชั้น 5 กันว่ามีอะไรบ้างเนาะไปเลย ถ้าเพื่อนๆหนาวนะครับ ข้างในร้านเขาก็จะมีฮีเตอร์ให้นะ มานั่งตากฮีเตอร์ได้ ก็มีเครื่องดื่มร้อนๆด้วยนะครับ ในร้านเขาก็จะมีแบบพวกของที่ระลึก มีของรับประทานนะครับ ของร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยมีนะครับ ข้างในนะครับเขาก็จะมีนี่ <laughs> เมนูลดความเย็นเยอะจริงเหรอเนี่ย เป็นน้ำแข็งใสเลยนะ ไม่ลดความเย็นในร่างกายเราเนาะ นี่ก็จะมีพวกเบียร์นะครับ มีแบบของทอด แล้วก็นี่ยากิโซบะ มีซาลาเปามันโถ มันโถกินแบบตอนหนาวๆนี่ฟินมากเลยนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น signature ของเขานะครับ นี่ มันเหมือนเป็นขนมปังนะ ขนมปัง อ๋อ เป็นขนมปังนะครับ มี Mountain Fuji Melon Bread นะครับ ถ้าเป็นขนมปังเมลอน น่ากินมาก เขามีขายเป็นบล็อกด้วยนะ 3 ชิ้น 1,100 เยน ชิ้นเดียว 300 เยน นี่ box set จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองซื้อดูนะ เรามี 500 เยน เราจะหยอด ซื้อ 1 ชิ้นมัน 300 เยนนะทุกคน One. Yeah, thank you. อาริกาโต
はい。あ、券あります。白い券の。はい。
โอเค นี่ได้มาแล้วทุกคน ได้มาแล้วขนมปัง แต่เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่าย ถ่ายไม่ทัน ขนมปังภูเขาไฟ signature ชื่อว่า Mountain Fuji Melon Bread นะครับ 300 เยน เราลอง กินกันดูเนาะ รสชาติเป็นยังไง หน้าตาน่ารักมากเลย กรอบกรอบกรอบนอกนุ่มใน ก็จะมีกลิ่นเมลอน ตีจมูก อร่อย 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 นะ ลองกินที่ ปล่องภูเขาไฟมาก ปล่องภูเขาไฟเขาว่าเป็นแบบ ท็อปปิ้ง โกโก้เว้ย ตัดกับรสหวานของเมลอน อร่อยมาก ขนมปังมันจะนุ่มๆอ่ะนุ่มๆ นุ่มๆเหนียวๆแบบอร่อยอ่ะละมุน เขาเรียกอะไรนะกรอบนอกนุ่มในอ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตรง เนินนะครับที่เราจะขึ้นไป บริเวณ เข้าไปเหมือนโซนที่เป็นแบบโซนรอบๆเขานะทุกคน นี่ปั้นแล้วอันนี้คืออะไร
โอลาฟค่ะโอลาฟแต่ยังไม่มีตัว
โอลาฟ
โอลาฟมีแต่ก้อน
<laughs> ไม่หนาวเหรอหิมะอยู่บนมือ
ถุงมือค่ะ
อ๋อถุงมือนะ เฮ้ยเลนมีไฟ
เท่เท่สิเท่
เขาก็จะเดินดูบรรยากาศนะครับนี่กำลังถ่ายรูปกันอยู่ เป็นไงบ้างครับตอนนี้ เป็นไงบ้างครับ มาญี่ปุ่นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอเจอหิมะแล้วเป็นไงบ้างครับ
เย็นค่ะ
<laughs>
ตอนนี้มือแข็งหมดแล้วค่ะพี่
ถ้าให้อยู่เลือกอยู่นี่กับอยู่ไทยเลือกอะไร
อยู่นี่สิคะ
อ๋ออยู่นี่ใช่ไหม โอเค ฝากถึงเพื่อนๆหน่อย เพื่อนๆชาวเอเมนเป็นไงบ้าง
ดีนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังหมกมุ่นกับการถ่ายรูปอยู่ เรารอดีกว่า <laughs> นี่ไงน้องเนมรอ
เนมเป็นไงบ้างคะ
หนาวมาก เห็นไหม
อยากให้มาแตะมือตรงนี้แข็งแล้ว
แข็งแล้ว
คุณต้องพก
เคยเจอหิครั้งที่แล้วมาเคยมาแล้วใช่ไหม เคยมาญี่ปุ่นแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
แต่เจอหิมะไหม
ไม่เจอ
ครั้งนี้เจอหิมะ
first time ของเรา
อู้ first time เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นอยากจับนะแต่จับไม่ได้
<laughs> นี่ดูคนจับ นี่ดูคนจับ มีถุงมือ
มุกกันตรงนี้ไหมสวยเหรอสวยก็ถ่าย
สนุกอ่ะ
ออกไปเลย
หนูเอามา
ไม่เป็นไรค่ะไม่มีใครเข้ากล้องตอนนี้
เพื่อนบอกว่าหิมะน่าจะลงหนูเลย
สวยสวย
เลย
เป็นไงบ้างสองสาว
แต่ตอนนี้
หนาวมากค่ะมือแข็งไปหมดแล้ว
ชินแล้ว
ติดหนูปะเนี่ย
ถ่ายเปล่าเฟอร์รี่
ถ่าย
มา
เจอหิมะครั้งแรกปะ
ใช่ค่ะถ้าเยอะๆอะครั้งแรกอย่างนี้เลยอะแบบ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ดีอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เราเล่น ไม่เอาหนาว
โอเค
พี่ขอดูหน้าตัวเองหน่อยดิ
นี่ถ่ายวิดีโออยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมกล้องพี่เฟียสสวยอะ
พี่เฟียถ่ายให้หน่อยขอแนวตั้ง
เฮ้ยมึงถ่ายกล้อง
นี่อันนี้ตัวอะไรมีชื่อยัง
โอลาฟที่สองค่ะ
โอลาฟที่สองร่างแรกก็คือเมื่อกี้มีก้อนเดียว
ใช่ค่ะ ปั้น snowman
นี่น้องคนนี้แบบ มีตาเหรียญ1 เยน กับเหรียญอะไรวะเนี่ย50 เยนปะ
น่าจะค่ะ
แต่น้องเราน่ารักกว่าเว้ย นี่ตอนนี้นะครับนี่ หมอกเต็มไปหมดเลยทุกคน แล้วก็มองไม่เห็นวิวแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ ก็อากาศหนาวมากหนาวจัดๆเลย ข้างล่างก็คือแบบตอนนี้ <laughs> ทุกคนก็เริ่มแบบว่าลงเขาแล้วนะครับ เพราะว่ามันหนาวมากจริงๆแล้วก็เริ่มมืดแล้ว
บันไดก้าวยาวมาก แป๊บนึงยาวแล้วแบบโปะด้วยน้ำแข็ง
เดี๋ยวเราก็จะลงจากท่านฟูจิซามะแล้วนะครับ เข้าเมืองไปที่โตเกียวเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโตเกียวเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับคุณเซฟครับ
คะ
เป็นไงบ้างครับ What is your name วันนี้ What is your name?
ว่าอะไรนะ พี่เฟยต้องถามหนู
What is your name?
หนูจะเป็นคนถามพี่เฟียส What's your name?
What is your name?
My name is Cody Nuna and I'm from America. Hi. อุ๊ยสวยอ่ะ
Joa from
Angel เลย
South Africa. Name is ขนม I'm from Korea.
อารมณ์ล่างที่รวมตอนนี้หลงทางกันอยู่นะครับ เข้าบ้านไม่ได้
ที่นี่ไม่ใช่บ้านเราค่ะ
ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน ใช่ค่ะ ที่นี่ที่ไหน แม่ไปไหน
ไหนเรียกหาแม่เร็ว
นั่นไง แม่ครับ
แม่ครับนู่นมาไกลๆแล้ว
ตะโกนดังโกนโดนด่า แม่ครับ แม่ครับ
เอาร้องหาแม่เร็ว เรียกแม่ดังๆเร็ว
แม่ค
เออ
มามีครับมามี มามีครับเข้าบ้านไม่ได้
นี่เขามาเปิดบ้านให้เราแล้ว
お待たせしました。どうも。こちらの部屋。
Wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll
สองครับ ห้องนี้ได้3-4 คน ห้องนี้ได้4 คน โอ้มีเคาน์เตอร์บาร์ด้วย ห้องครัวนะครับ ซิงค์
เพราะว่าเดี๋ยวไปดูห้องข้างบน
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องนะครับ
Come on, come on.
ไปไปไป
แล้วแต่ความเหลือโอ้ดูความเป็นบันไดก่อนนะคะ
ความเป็นมันนี่ไม่ใช่บันไดครับ นี่น่าจะเป็นสันเขื่อนนะครับเนี่ยมันชันมาก นี่ ห้องนี้ได้6 คนนะทุกคน อ๋อ เฮ้ยห้องน้ำใหญ่กว่าที่นู่นฟูจิเยอะเลย สบายแล้ว
ไม่จริง
มีเครื่องซักผ้าด้วย
ฟูจิใหญ่กว่าเพราะว่าออนเซ็น
ใครใส่เสื้อซ้ำ <laughs> ซักผ้าได้อีก
ซักเลย
อ๋อฟูจิมีออนเซ็นใช่ไหม
ออนเซ็นยายมาเลยใหญ่
แต่มันหนาวไงนอก ตอนนี้เราอยู่หน้าตู้กด น้ำผลไม้
เราจะเอาสัก
มันต้องกดก่อนป่ะอันนี้อันนี้ไม่ต้องกดอ้าวอันนี้ไม่
ครั้งที่แล้วเรากดอะไรไป
เอามันไป
เหมือนกัน
อ๋ออ๋อมันให้เราไอ้นี่ก่อนให้เราหยอดก่อนค่ะ
อืม อันนี้แบบร้อนใช่ปะถ้า
ใช่จ้าใช่ค่ะเพราะ
น่าจะ
ร้อนมันจะเป็นฉลาก
อันนี้เป็นเอาเป็นเย็นแล้วอันเนี้ย
เย็น
เฮ้ยร้อนไม่เหรอ
เอาตายแล้วถ้าเย็น
อ่ะซี่ร้อน
อุ้ยอุ่นอุ่น
เอาอ่ะ
เพราะ
อ๋ออ๋อเหรอ
สีแดงคือร้อนนะ
ใช่ฮะ
อ๋อโอเค โอ้ยคนละยี่ห้ออันนั้นมันเป็นกระป๋องส
ซึเมไต้เย็น
แตนเลสเขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากค่ะ ไม่ใช่เขาหรอกหนูแหละบอกแต่จริงๆแล้วก็คือรสชาติชานมที่นี่มันก็คือ หวานสู้ที่บ้านเราไม่ได้ที่บ้านเราก็คือหวานตัดขาแล้ว
จริงค่ะจริง
ที่นี่หวานแบบญี่ปุ่น
หวานแบบแกล้ง
หวานแบบหวานแบบ
หวานแบบอาริกาโตโกไซมัส
หวานเบาปู <laughs> ก็
หวานไม่เจี๊ยบใช่ไหม
หวานไม่เจี๊ยบแต่อร่อยหอมมาก
แต่สิ่งที่ดีคือมันหอมที่สุดใน
อืม
ใช่
แบบความเลิศ
หอม
มันปังจริงๆนะคะอยากให้มากดกันค่ะ
อืม เท่าไหร่นะกี่เยน
110 เยนแต่แต่ละตู้ราคาไม่เท่ากันค่ะบางที่ก็180 เยนบางที่ก็140 เยนค่ะ
โอเค ชิบูย่าชิบูย่าเออแล้ว
คืนนี้จะไป turn นะวันนี้เล็งไว้แล้ว
เล็งเธอเลยเหรอ
เออแล้ว
อืม เอาว่ะ เราจะไปกินข้าวร้านนี้กันนะครับทุกคน ตอนนี้เราถึง
ยังไงวะ
ที่พักแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะเข้าไปที่ชินจูกุนะครับ
ดึงแรงๆอะแม่หนูดึงไม่ไหว
อันนี้นะครับ ชื่อร้านว่ายากินิกุ EN นะครับ เราจะเดินไปกันนะครับ เมื่อกี้ตอนเราเข้ามาเนี่ย เขาบอกซอยนี้เป็นซอยแบบ <laughs> บาร์โฮสอะทุกคน ตอนนี้เรารอข้ามถนนอยู่นะ ทำแล้ว อันนี้ร้านอะไรอะมุก
พี่เพียรร้านอาหารพี่เพียรใจเย็นๆนะ
ไม่ <laughs> ทำไมดูป้ายแล้วมันแปลกๆอุ้ยน่ากินอ่ะมันคืออะไรอะมุก
โอ้ยพี่เพียรหนูก็อยากกิน เอ้ย แม่ไปกับหนู
หวานมากอีดอกไม่ได้เลย
มันเป็นร้านตัดผมไม่ใช่หรอมุก ร้านตัดผมเนี่ยเขาให้ดูทรงผม
ใช่ร้านตัดผม
อาจจะตัดผมคนอื่นก็ได้
<laughs> ตัดทรงไหนชอบทรงไหน
พี่เฟียสดูเลีย
ชอบทรงไหน ร้านเราคือ
อันนี้ป่ะร้านนี้ป่ะพี่
เฮ้ยเราชั้นสองชั้นสอง
Who is the leader? Leader, yeah. <laughs> Yeah. Actually,
โอเค Can I record?
Oh, okay.
โอเค
And actually, we have two kind of menus here. It's 2,000 and 3,000. If you choose the 3,000, you can eat more beefs. And yeah, I think the difference of the two menus are the kinds of the beefs. If you choose the 3,000, you can eat Japanese beef. Yeah, okay. So which one you want? So which one you want?
เอา 2,000
เอาอันเล็กก่อนก็ได้
2,000.
Ah, okay.
อ๋อก็ถูกแล้ว
Yeah.
Yeah.
I think girls will like.
Yeah. เขาเป็นเล็งกุ้งมา
เป็นรออะไรอะคะ Angel
เขาแปลเราไม่ออกใช่ปะ
So where are you from?
Thailand.
Yeah.
Yeah.
Yeah, welcome to Japan. Sawadi.
เขาฟังออกแล้วนะที่เราพูดเมื่อกี้
อ้าวจบ
ก็คือไปด่าเรานี่เรียบร้อยแล้ว
จริง
เขาน่ารักในร้านมีแค่เรา
ใช่บนหัวแล้วเขาก็ชูมืออย่างนี้ให้ด้วย อีแพรเขาก็เลยบอกว่าจะทำแบบนี้ได้ปะเป็นไง เพราะว่าเดี๋ยวกลับไปเปย์เดี๋ยวเดินกลับไปใหม่แพรกลับไปเปย์
เขาเป็น
เดี๋ยวแพรจะเดินกลับไปใหม่แต่ว่าแพรไม่ใส่แมสแล้ว
โอ้ย
แล้วมันจะไม่กลับไป
แพร
เขาหนีเลย
แพรใช้ทิกกูสิเอาแมสไว้ใต้คางแล้วหน้าดูเรียวไง
อันนี้ยังไงบ้างครับเซตเมนูเซตแรกเขาให้เราอะไรเรามาบ้าง
มีเป็นหมูค่ะ มีหมูหลายแบบเลย แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีลิ้นด้วย อันนี้น่าจะเป็นลิ้นนะคะ แปลกๆลิ้น แต่ว่าที่นี่ก็จะถ่านก็จะแบบ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเมืองไทยก็ ไม่แล้วไม่ตั้งแต่ที่ลงไป
ญี่ปุ่นเน้นดื่มด่ำธรรมชาติ
ดื่มด่ำแต่ว่าดีจริงค่ะบรรยากาศโอเค ผู้ชายเต็มไปหมดเต็มไปหมดเลย มีให้มองทุกที่ แม้กำลังตัดผมก็ดูได้
เราตัดผมเป็นผู้ชายด้วยเหรอ
นี่ไงคะตัวทีเด็ด
นี่อะไรบ้างครับ
เกลือหิมาลายันแล้วก็พริกไทยดำค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ทีเด็ดทีเด็ดโรยเลยไหมคะพี่เฟียส
โรยไปเลยค่ะ
เฮ้ยเราไม่ต้องกินกับเนื้อหรอพี่เฟียสหรือว่าหมูก็ได้
จริงๆกินกับหมูก็ได้นะแล้วแต่เลยสไตล์เรายังไง ใจเย็นใจเย็น
มุกค่ะมันเป็น
อ๋อมันเป็นมุก
สักพักไฟลุก ใช่
แล้วเปิดให้
โอ้โหเนื้อลายสวยมากนะทุกคน แต่จริงๆอะ เนื้อเมื่อวานเราก็สุดยอดแล้วนะ
จริงค่ะ มันอาจจะโปรยผิดที่ผิดทางไปหน่อยเนาะ
ทุกคนเราหยอดไปแค่ไม่กี่เหรียญได้มาแล้วครับหนึ่งตัว นี่เป็นไง เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้ทุนเรา 2,000 เยนจะได้กี่ตัว รอดูรอดู การแลกเหรียญก็เหมือนที่ไทยนะครับ ก็คือสอดแบงค์ลงไปแล้วก็กดปุ่ม ก็ร่วงลงมาแล้วนะ โอเค 1,000 เยนก็ได้100 เยนมา10 เหรียญ เดี๋ยวเราจะลองหาตู้ที่แบบ น่าสนใจ น่าสนใจหยอด นี่เราเจอเหยื่อหนึ่งคนครับ โอ้ยหยอดโมเดลครับ เป็น
อ้าวไม่ได้ครับ อ้าว
อ้าว ต้องหยอดแล้วใช่ปะ
หยอดแล้วพี่
ต้องกดอันนี้ก่อนมะ กดตามไฟมันอ่ะ
อ้าว
อ๋ออันนี้
วิ่งไปแล้ว อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวฟรีแล้ว
อ้าว
อ้าว อ๋อ
อ้าว
ข้างบน
อ้าว อุ้ยได้แล้ว ได้แล้วนี่
400 เยนอีดอกต้องมาได้
อุ้ยได้ดีกว่าของกรุงเทพที่ไทยอีกนะ
พี่เฟียสอย่าปลอบใจหนู
ได้
400 เยนนี่กี่บาท
400 เยน100กว่าบาทเอง120เอง
บ้านเรา10 บาท
ไม่ได้อะพี่เฟียส
ไม่ได้ก็เอา100 เยนคืนมา
เราต้องกดอีกแล้วนะ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง กดดูนะ ไม่รู้เหมือนกันไม่ชัวร์ กดเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย1,000 เยนได้มาอีกแล้วครับ ไอ้มุกได้ตัวจิ๋ว เฮ้ย เฮ้ย ตัวที่สาม ได้อีกแล้ว มิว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 น่ารักอะ200 กว่าบาทเอง เอ๊ะโหนี่ได้กันเยอะแยะมากมายไก่กอง โอ้โห นี่ทุกคนเราได้4ตัวแล้วนะ 2,000 เยนเหรอ 2,000 เยน 4
ไม่ได้ลงมือเองค่ะ
ใคร
ผู้ชายเขาเสน่หาน้อง
คนไหน
เขาดีอยู่ตรงข้างขนมแล้วน้องไปบอกว่า can you teach her มันอีตู้นะมันไม่ยอมหนีขนมนางก็ยื่นมา for you for you ผู้ชายเขาเสน่หาน้อง
เชิญ
To change your